ชุดลาวงามเนาะ อันนี้หลวงพระบางคือกันบ่
บ่ มาแต่เวียงจันทน์
เวียงจันทน์ อ๋อ มาเที่ยวบ่ มากินปลาโจ้กฮอดพี้เนาะ
มาเที่ยวหลวงพระบาง ถ้าบ่กินปิ้งปลาโจ้ก แล้วแปลว่าบ่ฮอดหลวงพระบาง
บ่ฮอดหลวงพระบาง
แม่น
คันบ่มาหาสาวแหลมนี่บ่ฮอดเนาะ
แม่น บ่ได้มากินปิ้งปลานี่ เราถือว่าบ่ฮอดหลวงพระบางเด็ดขาด มาแล้วต้องมาแว่
เนาะ อันนี้ แจ่วนี่ขึ้นชื่อแจ่วอันนั้นได้นี่นะ แจ่วน้ำผัก
แจ่วน้ำผัก แจ่วน้ำปู
แจ่วน้ำปู แจ่วหมากพริก อันนี้นะ อันนี้ คันบ่เห็นสาวหาบนี่ก็บ่มาฮอดเลย
สาวหาบไคแผ่น
สาวหาบขายแผ่น ไคแผ่น
ไคแผ่น
ต้องหลวงพระบางหม่องเดียวนี่แหละ
หลวงพระบางมีอันเบิ่งหลายแนว
แม่นๆๆ พี่น้อง